สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ วันนี้วันเข้าพรรษานะคะ ดิฉันก็ขออวยพรให้ทุกคน ขออวยพรให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งใด นึกหวัง โอ้ย เว้าผิด เมื่อย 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 เพิ่งปลูกต้นไม้ ได้อันห้าต้น เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ ต้นไม้ที่ข้อยปลูกหั่นเด้อ มือสั่น มือสั่น เมื่อยหลาย <laughs> โอเค โอเค เว้าต่อเนาะ เพิ่งปลูกต้นไม้นะคะ เสร็จก็เลยเหนื่อยหน่อยนะคะ อวยพรต่อนะคะ กลับไปลบวิดีโอนะคะ ความจำเต็มนะคะ ตั้งแต่เล่น YouTube นี่ความจำเต็มบ่อยๆ นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ ดิฉันก็ขออวยพร เว้าก็ผิด ดิฉันก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะคะ ปลอดภัยนะคะ เฮงๆ ตลอดปี 2565 ค่ะ ต่อไปจะไปดูสวนเล็กๆ ของดิฉันนะคะ ดิฉันปลูกอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ ปลูกต้นมะละกอได้สามต้นนะคะ ต้นมะฮุ่ง จักสิได้กินบ่ได้กินเนาะ จักสิเป็นกอ ไม่รู้จะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้เนาะ ถ้าตัวผู้นี่ก็ซวย บ่ได้กินจักหมาก ถ้าเป็นตัวเมียก็มันก็จะออกหมากให้กินเนาะ ยังเหลืออีกสองต้นนะคะ วันนี้ว่าจะปลูกเจ็ดกอนะคะ เนี่ย ข้างในก็มีนะคะนี่ เนี่ย แดดดีจังเลยวันนี้ รีบเอาผ้ามาตาก ไปซักผ้าก่อนเด้อ บัดนี้หั่น